สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านขอบคุณที่ร่วมติดตามรายการข่าวของเราในวันนี้ พวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาอยู่กับเราในช่วงสำคัญนี้ สถานการณ์ตลอดหลายชั่วโมงที่ผ่านมาบริเวณชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบกระชั้นชิด และสร้างความกังวลให้กับพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งทำให้วันนี้เราจะนำเสนอข่าวสำคัญ 2 ประเด็นที่ผู้ชมไม่ควรพลาด ข่าวแรกคือเหตุการณ์ช่วงเวลาใกล้ 4 โมงเย็นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งมีเสียงปืนดังต่อเนื่องยาวนานราว 10 นาที จากฝั่งกัมพูชาทำให้ชาวบ้านต้องรีบอพยพเข้าสู่บังเกอร์หลบภัย และเจ้าหน้าที่ไทยต้องเข้าประจำจุดเพื่อรักษาความปลอดภัย เหตุการณ์เพียงไม่กี่นาทีกลับสร้างความโกลาหลไปทั่วพื้นที่ชายแดน ข่าวที่ 2 เกี่ยวกับปฏิกิริยาจากฝั่งกัมพูชา ที่กล่าวหาว่าทหารไทยยิงใส่ประชาชนในพื้นที่ของเขา พร้อมเผยแพร่ภาพผู้ได้รับบาดเจ็บลงในสื่อ ขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าไม่ได้เปิดฉากยิง และเตือนถึงความเสี่ยงของสงครามกองโจรที่อาจปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ และต่อไปนี้เชิญติดตามข่าวแรกของวันนี้ เหตุยิง 10 นาที ชาวหนองหญ้าแก้วอพยพวุ่น ชายแดนตึงเครียดต่อเนื่อง ช่วงบ่ายของวันที่เกิดเหตุ พื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ยังเป็นเพียงหมู่บ้านชายแดนที่เงียบสงบ ผู้คนทำงานประจำวันตามปกติ บ้างอยู่ในสวน บ้างกำลังต้อนวัวกลับเข้าคอก ขณะที่เด็กและผู้สูงอายุพักผ่อนอยู่ในบ้าน ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝันในเวลาไม่นานหลังจากนั้น ในช่วงเวลาใกล้ 4 โมงเย็น เจ้าหน้าที่ประจำแนวชายแดนได้รับรายงานว่ามีเสียงปืนเล็กดังมาจากฝั่งจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชา เสียงปืนชุดแรกดังไม่กี่ครั้ง แต่เพียงครู่เดียว เสียงปืนเริ่มถี่ขึ้น เป็นจังหวะยาวและต่อเนื่อง สะท้อนเข้ามาในเขตไทยอย่างชัดเจนทำให้เจ้าหน้าที่ทุกนายต้องรีบประเมินสถานการณ์อย่างเร่งด่วน กองกำลังบูรพายืนยันว่าเสียงปืนทั้งหมดดังมาจากจุดที่อยู่ตรงข้ามบ้านหนองหญ้าแก้วพอดี เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน จึงต้องรีบหลบเข้าที่กำบังทันที การปฏิบัติทั้งหมดเป็นไปตามกฎการใช้กำลังของกองทัพ ไม่มีการยิงตอบโต้ใด ๆ เจ้าหน้าที่ยึดหลักลดความเสี่ยงของการปะทะ และเน้นรักษาความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญ ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าที่กำบัง ชาวบ้านในหมู่บ้านก็เริ่มได้ยินเสียงปืนเช่นกัน เสียงดังจากระยะไกลทำให้หลายคนตกใจ เสียงตามสายของหมู่บ้านจึงถูกเปิดใช้อย่างฉับพลัน ผู้นำชุมชนประกาศเตือนให้ทุกครอบครัว รีบไปยังบังเกอร์หลุมหลบภัยที่ตั้งอยู่ในจุดปลอดภัย ประกาศดังเป็นจังหวะสั้นชัดเจน เพื่อให้ทุกบ้านได้ยินโดยทั่วถึง ถนนในหมู่บ้านเริ่มมีความโกลาหล ชาวบ้านรีบวิ่งออกจากบ้าน บางคนคว้าข้าวของจำเป็น เช่น ผ้าห่ม น้ำดื่ม และยา บางคนอุ้มเด็กเล็กแนบ บอกและจูงมือผู้สูงอายุเดินตามกันไปอย่างรีบร้อน ครอบครัวจำนวนมากต้องรีบตัดสินใจภายในไม่กี่วินาที ว่าจะนำสิ่งใดติดตัวไปบ้าง เพราะไม่รู้ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ ภายในบังเกอร์ ประชาชนทยอยเข้าไปนั่งรวมกันเป็นกลุ่ม เด็กเล็กบางคนร้องไห้ด้วยความตกใจ ผู้ใหญ่พยายามปลอบใจ และบอกให้ทุกคนใจเย็นลง แม้ในใจตนเองก็มีความกังวลไม่น้อย บางคนมองออกไปทางปากบังเกอร์ด้วยความระแวง เฝ้ารอฟังคำสั่งและข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่กำลังประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง เพียงไม่กี่นาที บังเกอร์ก็เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมาก ทุกสายตามีความหวาดหวั่นและไม่แน่ใจว่าเสียงปืนจะกลับมาหรือไม่ แม้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากฝ่ายไทย แต่ทุกคนรู้ดีว่าความไม่แน่นอนคือสิ่งที่อันตรายที่สุดในเวลานั้น หลังจากเสียงปืนดังต่อเนื่องยาวนานราว 10 นาที สถานการณ์ภายนอกยังคงเงียบงันอย่างน่ากังวล แม้เสียงปืนจะหยุดลงแล้ว แต่ความเงียบที่ตามมากลับทำให้หลายคนรู้สึกไม่สบายใจ ไม่มีใครกล้าออกจากบังเกอร์ทันที ทุกคนยังคงรอฟังเสียงประกาศจากเจ้าหน้าที่ เพื่อยืนยันว่าพื้นที่ภายนอกปลอดภัยเพียงพอ นายกล้านรงค์ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าขณะกำลังต้อนวัวกลับบ้าน เขาได้ยินเสียงปืน ดังจากฝั่งกัมพูชาอย่างชัดเจน หลายนัดติดกันจนรู้สึกว่าต้องรีบหาที่กำบัง จู่ๆก็มีทหารไทยวิ่งมาตะโกน บอกให้รีบพาวัวเข้าคอก และกลับเข้าบ้านทันที เพราะไม่รู้ว่าฝั่งกัมพูชาจะยิงซ้ำหรือไม่ นายกลั่นรงค์ยืนยันว่าเสียงปืนทั้งหมดดังมาจากฝั่งโน้น ไม่มีช่วงใดเลยที่ฝ่ายไทยยิงตอบโต้ ขณะเดียวกันชาวบ้านฝั่งกัมพูชาเองก็เกิดความโกลาหลไม่แพ้กัน วิดีโอจากประชาชนในพื้นที่โอไบชัน เผยให้เห็นภาพผู้คนหมอบอยู่ริมพงหญ้า บางคนวิ่งหลบพร้อมอุ้มเด็กหนีออกจากเขตหมู่บ้านอย่างรีบร้อน หลายคนก้มตัวชิดพื้นด้วยความหวาดกลัว ไม่ต่างจากชาวไทยในบ้านหนองหญ้าแก้ว ที่ต้องรีบหลบเข้าบังเกอร์ สะท้อนว่าความไม่มั่นคงไม่เกิดขึ้นเพียงฝ่ายเดียว แต่เกิดขึ้นกับผู้คนบริสุทธิ์ทั้งสองฝั่ง ในฝั่งไทยเจ้าหน้าที่เริ่มประเมินพื้นที่ใหม่หลังเสียงปืนสงบ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและตำรวจประจำพื้นที่ กระจายกำลังตรวจสอบถนน เส้นทางเข้าออกและพื้นที่ล่อแหลมโดยรอบ เพราะไม่สามารถมั่นใจได้ว่าเหตุการณ์จะไม่เกิดซ้ำ พื้นที่ที่เคยเป็นจุดเสี่ยง ถูกเพิ่มกำลังพลเพื่อลดช่องโหว่ในการก่อเหตุซ้ำรอย หลายครอบครัวยังคงอยู่ในบังเกอร์ แม้เวลาจะผ่านไปสักระยะ เพราะกลัวว่าหากออกไปเร็วเกินไป อาจเผชิญความเสี่ยงโดยไม่จำเป็น ผู้สูงอายุและเด็กเล็กได้รับการดูแลเป็นพิเศษ อาสาสมัครนำผ้าห่มและน้ำดื่มมาแจกให้ด้านใน เพื่อลดความตึงเครียดของผู้ที่กำลังรอคอยข่าวดีจากเจ้าหน้าที่ ผลกระทบจากเหตุยิงครั้งนี้ ยังขยายไปยังจังหวัดตราดที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร แม้จะไม่ได้ยินเสียงปืนโดยตรง แต่ชาวบ้านจำนวนมาก ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ผ่านโทรศัพท์มือถือและเครือข่ายสังคมออนไลน์ หลายคนยอมรับว่ารู้สึกหวาดกลัว เพราะไม่รู้ว่าความตึงเครียดจะลุกลามไปถึงพื้นที่ของตนหรือไม่ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในจังหวัดตราด จึงต้องเพิ่มการตรวจตราและสังเกตบุคคลแปลกหน้าอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ต่อเนื่องในสระแก้ว แม้เสียงปืนจะเงียบลง แต่ความหวาดกลัวของประชาชนยังคงชัดเจน หลายคนกล่าวว่าคืนนี้คงเป็นคืนที่ยาวนาน เพราะไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายหรือจะเกิดความโกลาหลอีกครั้ง ทุกคนได้แต่หวังว่าเหตุการณ์จะไม่ขยายตัว จนกลายเป็นความขัดแย้งที่ใหญ่กว่าเดิม เมื่อเสียงปืนเงียบลงเป็นเวลาหนึ่งช่วงใหญ่ บรรยากาศในหมู่บ้านหนองหญ้าแก้วยังคงตึงเครียด ผู้คนจำนวนมากยังไม่กล้าออกจากบังเกอร์ แม้เจ้าหน้าที่จะรายงานว่าพื้นที่เงียบแล้ว แต่ไม่มีใครมั่นใจว่าฝั่งกัมพูชาจะไม่ยิงซ้ำ ชาวบ้านหลายคนมองออกไปทางป่าหลุมหลบภัยด้วยสีหน้าเคร่งเครียด รอฟังสัญญาณที่ชัดเจนจากเจ้าหน้าที่เท่านั้น ยามค่ำคืน เริ่มคืบคลานเข้ามา ความมืดทำให้ความหวาดกลัวยิ่งทวีคูณ ลมที่พัดผ่านป่าละเมอบางช่วง ยังทำให้คนที่ซ่อนตัวอยู่สะดุ้ง เพราะคิดว่าเป็นเสียงปืน เด็กหลายคนง่วงนอนแต่ไม่กล้าหลับเต็มตา ส่วนผู้ใหญ่เองก็ต้องอดทน เฝ้าระวังไปพร้อมกับฟังเสียงประกาศที่อาจดังขึ้นเมื่อใดก็ได้ เจ้าหน้าที่กองกำลังบูรพาเริ่มเสริมกำลังในจุดที่เคยเป็นพื้นที่เสี่ยง เส้นทางที่คาดว่าจะถูกใช้ในการลอบโจมตี ถูกตรวจสอบอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่บางชุดเดินลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง เพื่อตรวจดูความเคลื่อนไหวบนแนวชายแดน ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความระแวดระวัง เพราะไม่รู้ว่าฝั่งโน้นมีเจตนาเพียงใดในการสร้างสถานการณ์ครั้งนี้ ในหมู่บ้าน ชาวบ้านพยายามปลอบใจกันและกัน บางครอบครัวกระซิบพูดคุยถึงวันเก่าๆ ที่เคยเกิดเหตุการณ์คล้ายกันในอดีต แต่หลายคนยอมรับว่าครั้งนี้ดูอันตรายกว่า เพราะเสียงปืนกินเวลานานกว่าที่เคยพบ ผู้สูงอายุบางรายบอกว่าตนไม่คิดว่าจะต้องหลบอยู่ในบังเกอร์อีกครั้ง หลังผ่านเรื่องราวมาแล้วจำนวนมาก แต่เมื่อความปลอดภัยของครอบครัวมาก่อน ทุกคนก็ต้องยอมทนต่อความไม่สบายกายและความหวาดหวั่นใจ ด้านนอกบังเกอร์ มีเจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์อย่างไม่ลดละ จุดตรวจรอบหมู่บ้านถูกตั้งขึ้นเพิ่มเติมเพื่อคัดกรองบุคคลแปลกหน้า เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอย ความมืดในค่ำคืนทำให้ทุกอย่างดูน่ากลัวขึ้น แต่เจ้าหน้าที่ต้องทำงานด้วยความรอบคอบที่สุด เพื่อสร้างความมั่นใจให้ชาวบ้าน บางครอบครัวเริ่มพูดคุยกันว่าจะทำอย่างไร หากสถานการณ์ยืดเยื้อ บางคนบอกว่าอาจต้องย้ายผู้สูงอายุไปอยู่กับญาติที่อยู่ไกลจากชายแดนชั่วคราว แต่ก็มีอีกหลายคนที่ยืนยันว่าจะไม่ทิ้งบ้านเกิด แม้เหตุการณ์จะรุนแรงเพียงใด พวกเขาเพียงต้องการให้เจ้าหน้าที่ไทยเพิ่มมาตรการป้องกัน เพื่อให้มีความปลอดภัยมากขึ้นในอนาคต เหตุการณ์ครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงเหตุยิงข้ามแดนสั้นๆ แต่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าความเปราะบางตามแนวชายแดนยังคงอยู่ ชาวบ้านหลายคนกล่าวว่าช่วงเวลา 10 นาทีของเสียงปืน ได้เปลี่ยนชีวิตและความรู้สึกปลอดภัยของพวกเขาไปอย่างสิ้นเชิง จากคนที่เคยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ต้องมาพบกับความกังวล ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงดังผิดปกติ เมื่อประเมินภาพรวมทั้งหมด เห็นได้ว่าสถานการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้ว เป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่สะเทือนขวัญชุมชน และเป็นคำเตือนว่าความตึงเครียดอาจยังไม่จบลง ในเร็ววันนี้ เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติหน้าที่ ขณะที่ประชาชนต้องเตรียมพร้อม รับมือกับความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา กัมพูชากล่าวหาไทยยิงประชาชน ไทยโต้ทันที และเตือนแผนสงครามกองโจรใกล้ปะทุ หลังเหตุยิงจากฝั่งกัมพูชาที่กินเวลายาวนานและสร้างความปั่นป่วนให้กับบ้านหนองหญ้าแก้ว กระแสข่าวจากฝั่งกัมพูชากลับยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนกว่าเดิม เพราะไม่นานหลังจากเสียงปืนสงบ สื่อหลักและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของประเทศกัมพูชา ก็เริ่มเผยแพร่ข้อมูลที่แตกต่างจากข้อเท็จจริงที่ฝ่ายไทยรายงานไว้ กระทรวงสารสนเทศของกัมพูชา พร้อมด้วยสื่อออนไลน์หลายแห่ง เผยแพร่ภาพประชาชนชาวกัมพูชาที่ได้รับบาดเจ็บ โดยระบุว่าถูกทหารไทยยิงในพื้นที่หมู่บ้านพรายจันทันของกัมพูชา ภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็ว ในเครือข่ายสังคมออนไลน์ของกัมพูชาทำให้ประชาชนในฝั่งเขมรเกิดความไม่พอใจ และหวาดกลัวว่าฝั่งไทยจะมีการโจมตีเพิ่มเติม ฝ่ายสื่อของกัมพูชายังรายงานว่าเหตุเกิดขึ้นในช่วงเวลาบ่ายแก่ๆ โดยย้ำว่าทหารไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงใส่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง รายงานหลายสำนักใช้ถ้อยคำที่สร้างความตึงเครียด และเร่งให้เกิดกระแสต่อต้านไทยในโลกออนไลน์ทำให้บรรยากาศทั้งสองฝั่งชายแดนยิ่งตึงเครียดมากขึ้น อย่างไรก็ตามกองกำลังบุรพาของไทยยืนยันอย่างหนักแน่น ว่าเสียงปืนทั้งหมดเริ่มจากฝั่งกัมพูชา ไม่ได้มาจากฝั่งไทยแม้แต่นัดเดียว เจ้าหน้าที่ไทยปฏิบัติตามกฎการใช้กำลังอย่างเคร่งครัด และไม่มีเหตุผลใดที่ฝ่ายไทยจะยิงใส่ประชาชนในพื้นที่ นอกเหนืออำนาจของตน การตอบสนองของกองทัพไทยยังคงเป็นแบบตั้งรับโดยไม่เพิ่มความรุนแรง เพื่อไม่ให้สถานการณ์ขยายตัวเกินควบคุม แหล่งข่าวกองทัพไทยระบุว่าสิ่งที่กัมพูชานำเสนออาจเป็นการสร้างสถานการณ์ เพื่อโยนความผิดให้กับไทย ด้วยเจตนาให้ประชาคมโลกเข้าใจผิดว่าประเทศไทยเป็นฝ่ายเริ่มความรุนแรง การนำเสนอภาพผู้ได้รับบาดเจ็บลงในสื่อออนไลน์อย่างเร่งด่วน เป็นสัญญาณหนึ่งที่ทำให้ฝ่ายไทยเชื่อว่า เหตุการณ์นี้มีการเตรียมการด้านข้อมูลไว้ล่วงหน้า เพื่อใช้ในการโจมตีภาพลักษณ์ของไทยในเวทีนานาชาติ นอกจากนี้การกล่าวหาว่าทหารไทยยิงประชาชนยังสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ เพราะเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรง และอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองภายในกัมพูชาเอง หากข้อมูลที่ถูกเผยแพร่นี้ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ และกระตุ้นให้เกิดความไม่สงบในพื้นที่ชายแดน ด้านประชาชนในฝั่งไทยที่ได้รับข่าวนี้ ต่างรู้สึกไม่พอใจ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นสวนทางกับข้อเท็จจริงในพื้นที่ ชาวบ้านหลายคนยืนยันว่าเสียงปืนทั้งหมดมาจากฝั่งกัมพูชาเท่านั้น ไม่มีช่วงใดเลยที่ฝ่ายไทยยิงกลับ หลายคนมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการพยายามใส่ร้าย เพื่อทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้น และอาจเป็นการปูทางไปสู่ความขัดแย้งในระดับที่รุนแรงกว่าเดิม หลังจากกระแสกล่าวหาจากฝั่งกัมพูชาแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ฝ่ายไทยต้องออกมาชี้แจงอย่างชัดเจน เพื่อลดความเข้าใจผิดที่อาจลุกลาม และส่งผลต่อความมั่นคง ชายแดนกองกำลังบูรพายืนยันอีกครั้งว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเสียงปืนจากฝั่งกัมพูชา และไทยไม่ได้ยิงแม้แต่นัดเดียว เจ้าหน้าที่ไทยเพียงเตรียมกำลังในลักษณะป้องกันตัว และไม่มีการตอบโต้ใด ๆ ทั้งสิ้น ในขณะที่กองทัพไทยพยายามสร้างความชัดเจน ก็มีกระแสวิเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ทหารระดับต่างๆ ที่มองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจเป็นการจัดฉากเพื่อใช้โจมตีไทยในเชิงข้อมูล และอาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าฝั่งกัมพูชากำลังเตรียมใช้ยุทธวิธีแบบกองโจรเข้ามาก่อกวนตามแนวชายแดนคำเตือนนี้ไม่ใช่การคาดเดา แต่เป็นบทเรียนที่เกิดขึ้นหลายครั้งในอดีต แหล่งข่าวทางทหารระบุว่ายุทธวิธีแบบกองโจรคือการแอบเข้ามาในพื้นที่ล่อแหลม ก่อเหตุแล้วถอยกลับทันที เช่นการลอบยิง การวางกับระเบิดตามเส้นทางลาดตระเวน การซุ่มโจมตีหน่วยเล็ก และการใช้จุดบังตัวเพื่อหลอกให้ไทยยิงตอบโต้ จากนั้นจึงนำเหตุการณ์ดังกล่าวไปเผยแพร่ในสื่อ ว่าฝ่ายไทยเป็นผู้ก่อความรุนแรง เมื่อพิจารณาความเคลื่อนไหวล่าสุดของสื่อกัมพูชา และการรีบเผยแพร่ภาพผู้บาดเจ็บ โดยยังไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงทำให้ฝ่ายไทยเชื่อว่าฝั่งโน้นอาจพยายามสร้างภาพว่าตนเป็นฝ่ายถูกทำร้าย เพื่อให้ประชาคมโลกรู้สึกเห็นใจ และกดดันไทยในเวทีนานาชาติ ภายในประเทศไทยเอง เจ้าหน้าที่จำนวนมากเริ่มแสดงความกังวลถึงความปลอดภัยของพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศไทยประกาศยกเลิกข้อตกลง สันติภาพเก่าที่เคยใช้กำกับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศทำให้หลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นช่องว่างที่ฝั่งกัมพูชาใช้เป็นโอกาสในการหาเรื่องใส่ร้าย หรือทดลองปฏิบัติการทางทหารในรูปแบบใหม่ นายทหารหลายรายเตือนให้เพิ่มความระมัดระวังในการลาดตระเวน โดยเฉพาะเวลากลางคืนและในเส้นทางที่เปลี่ยว เพราะหากฝั่งกัมพูชาใช้ยุทธวิธีแบบกองโจรจริง เจ้าหน้าที่ไทยอาจตกเป็นเป้าหมายทันที การลาดตระเวนจึงต้องเปลี่ยนน้ำหนักจากการตรวจตราแบบปกติ เป็นการตรวจตราแบบระวังสูงสุด ในขณะที่กองทัพไทย พยายามสงบสถานการณ์ ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนต่างหวั่นวิตก เพราะกระแสข่าวจากฝั่งกัมพูชาไม่ตรงกับสิ่งที่ตนเห็น หลายคนกล่าวว่าการบิดเบือนข้อมูลอาจยิ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดกว่าเดิม ชาวบ้านในบ้านหนองหญ้าแก้วต่างยืนยันว่าฝั่งไทยไม่มีการยิง และมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความพยายามทำให้ไทยกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาโลก ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่าเหตุการณ์ชายแดนไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเสียงปืน แต่เป็นสงครามข้อมูลที่ดำเนินไปควบคู่กัน ทั้งในพื้นที่จริงและในสื่อออนไลน์ของทั้งสองประเทศ และอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในระดับที่คาดไม่ถึง หากไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที ท่ามกลางความสับสนของข้อมูลจากสองประเทศ หน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยได้ประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้าน และพบว่านอกจากการบิดเบือนข้อมูลแล้ว ยังมีความเป็นไปได้สูง ที่ฝั่งกัมพูชาจะขยายระดับปฏิบัติการไปสู่การก่อกวนแบบกองโจร ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่ใช้ความได้เปรียบด้านภูมิประเทศ และการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเป็นหลัก ด้านเจ้าหน้าที่ทหารไทยหลายราย ให้ความเห็นตรงกันว่า เมื่อไม่มีกรอบสันติภาพมาควบคุมเหมือนที่ผ่านมา ความเสี่ยงในการเกิดเหตุซุ่มโจมตีจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน เพราะไม่มีข้อผูกมัดในการประสานงานแบบเดิม ช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงที่ไทยต้องเพิ่มมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะในจุดที่เคยมีประวัติเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาในอดีต แหล่งข่าวระบุว่า การวางกับระเบิดตามเส้นทางลาดตระเวน เป็นรูปแบบที่ต้องระวังมากที่สุด เพราะสามารถสร้างความเสียหายแก่เจ้าหน้าที่ได้ โดยไม่ต้องปะทะโดยตรง การลอบยิงจากระยะไกลก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำได้ง่าย ในพื้นที่ป่ารกทึบ หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ในช่วงกลางคืน โอกาสที่เจ้าหน้าที่ไทยจะได้รับอันตรายก็สูงขึ้น อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นายทหารระดับพื้นที่บางรายเผยว่า การปฏิบัติงานต่อจากนี้ต้องเปลี่ยนจากการตรวจพื้นที่แบบปกติ เป็นการตรวจแบบยกระดับ ทั้งการแบ่งชุดลาดตระเวน การใช้เส้นทางสำรอง และการเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบจุดเสี่ยง แม้จะทำให้เจ้าหน้าที่เหนื่อยมากขึ้น แต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ในขณะเดียวกันความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่ชายแดน เริ่มตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากเห็นข่าวที่เผยแพร่จากฝั่งกัมพูชา บางคนรู้สึกไม่พอใจที่ประเทศไทยถูกกล่าวหา ว่าเป็นผู้ยิงประชาชน ทั้งที่ข้อเท็จจริง และประสบการณ์ของชาวบ้านในบ้านหนองหญ้าแก้ว ยืนยันว่าฝั่งไทยไม่ได้ยิงเลย หลายคนมองว่าการกระทำของกัมพูชาอาจทำให้ความสัมพันธ์สองประเทศถดถอย และอาจทำให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยได้ในอนาคต ภายในกลุ่มทหารบางส่วน มีการเปิดเผยว่ามีเจ้าหน้าที่ปรารถนาที่จะออกปฏิบัติการเชิงรุกเพื่อยุติสถานการณ์ แต่นโยบายปัจจุบันของกองทัพยังคงเน้นการป้องกันและควบคุมสถานการณ์เป็นหลัก เพราะไม่ต้องการให้เหตุการณ์ขยายตัว จนกลายเป็นความขัดแย้งระดับกว้าง รัฐบาลไทยจึงต้องรักษาสมดุลระหว่างความปลอดภัยของประชาชน และความสงบเรียบร้อยในระดับชาติ เมื่อประเมินภาพรวมทั้งหมด เห็นได้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเสียงปืนที่ดังในชายแดน แต่เป็นการเผชิญหน้าทั้งทางข้อมูล การทหาร และจิตวิทยา การกล่าวหาว่าฝ่ายไทยยิงประชาชน ส่งผลให้สถานการณ์สลับซับซ้อนขึ้นมาก และทำให้ไทยต้องเตรียมรับมือกับความท้าทายหลายด้านพร้อมกัน ทั้งการปกป้องประชาชน การเฝ้าระวังแนวชายแดน และการควบคุมข่าวสารที่อาจบิดเบือน สถานการณ์จึงยังไม่สิ้นสุดง่ายๆ และทุกฝ่ายต่างจับตามองอย่างใกล้ชิด เพื่อประเมินว่าความตึงเครียดนี้จะยกระดับไปสู่ความขัดแย้งรูปแบบใดต่อไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมา ไม่ได้เป็นเพียงเหตุยิงสั้นๆ ที่เกิดแล้วจบไป แต่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนหลายมิติ ทั้งด้านความมั่นคง การเมือง การสื่อสาร และความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่ ทั้งสองประเทศต่างเผชิญความตึงเครียดในระดับที่ไม่สามารถประเมินเบาได้อีกต่อไป การวิเคราะห์ภาพรวมจึงจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้เข้าใจทิศทางที่สถานการณ์อาจจะเคลื่อนไปในอนาคต ประเด็นแรกคือความไม่ตรงกันของข้อมูลที่เผยแพร่จากทั้งสองฝ่าย ฝ่ายไทยยืนยันชัดเจนว่าเสียงปืนทั้งหมดเริ่มจากฝั่งกัมพูชา แต่ฝั่งกัมพูชากลับกล่าวหาว่าทหารไทยยิงใส่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ ความแตกต่างเช่นนี้ไม่เพียงสร้างความสับสน แต่ยังสะท้อนรูปแบบของสงครามข้อมูลที่ถูกใช้อย่างเข้มข้น การเผยแพร่ภาพผู้บาดเจ็บ โดยยังไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงทำให้เกิดกระแสกดดันทางสังคมในฝั่งกัมพูชา ซึ่งอาจกลายเป็นแรงสนับสนุนทางการเมืองภายในประเทศ ประเด็นต่อมาคือผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในพื้นที่ชายแดน คนไทยในบ้านหนองหญ้าแก้ว เห็นเหตุการณ์ด้วยตนเอง และรู้ว่าเสียงปืนมาจากฝั่งกัมพูชาทำให้ชาวบ้านไม่พอใจกับข้อกล่าวหาที่สวนทางกับความจริง ประชาชนฝั่งกัมพูชาเองก็เกิดความหวาดกลัวเช่นกัน เพราะถูกนำเสนอข้อมูลว่าไทยเป็นฝ่ายยิงก่อน ความรู้สึกไม่มั่นคงเช่นนี้ มีอิทธิพลต่อสังคมในพื้นที่อย่างมาก และอาจสะสมจนกลายเป็นความขัดแย้งระดับชุมชนในอนาคต หากไม่มีการแก้ไขที่ถูกต้อง อีกมิติหนึ่งที่ต้องจับตา คือยุทธวิธีทางทหารตามแนวชายแดน หลายฝ่ายเชื่อว่ากัมพูชาอาจกำลังเตรียมใช้ยุทธวิธีกองโจรเพื่อลดความได้เปรียบของฝ่ายไทย ยุทธวิธีเช่นการลอบยิง การวางกับระเบิด หรือการซุ่มโจมตี ล้วนเป็นวิธีที่สร้างความเสียหายได้ โดยไม่ต้องเปิดหน้าปะทะแบบตรงไปตรงมา หากเกิดเหตุลักษณะนี้จริง จะทำให้แนวชายแดนของไทยไม่ปลอดภัย และส่งผลต่อขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่อย่างมาก สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนขึ้นเมื่อประเทศไทย ประกาศยกเลิกกรอบสันติภาพเดิมทำให้ความร่วมมือที่เคยเป็นแนวทางแก้ปัญหาร่วมกันหายไป การไม่มีกรอบกำกับทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องพึ่งพาการประเมิน สถานการณ์ภายในประเทศของตนเอง ซึ่งอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดง่ายขึ้น ยิ่งถ้าฝั่งกัมพูชาใช้ช่องว่างนี้ เพื่อกล่าวหาว่าฝ่ายไทยเป็นผู้รุกราน ก็อาจทำให้ประเทศไทยตกอยู่ในสภาวะ ต้องอธิบายตัวเองในเวทีระหว่างประเทศโดยไม่จำเป็น ด้านการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ เองก็มีบทบาทสำคัญ ข้อมูลจากฝั่งกัมพูชาถูกเผยแพร่ ในจังหวะที่ไวและมีน้ำเสียงเข้มข้นทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าการนำเสนอข่าวถูกใช้ เพื่อสร้างภาพว่าไทยเป็นฝ่ายที่แข็งกร้าว ทั้งที่ความจริงคือไทยอยู่ในท่าทีตั้งรับมาโดยตลอด การดึงเหตุการณ์ชายแดนเข้าสู่วงจรข้อมูลทางการเมือง อาจทำให้สถานการณ์ยืดเยื้อและขยายผลเกินควรสำหรับไทย ความท้าทายคือการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ชายแดน โดยไม่ทำให้สถานการณ์บานปลาย การรักษามาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด การลาดตระเวนอย่างรอบคอบ และการให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชน เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินควบคู่กัน การทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพ ตำรวจ และผู้นำชุมชน จึงเป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันเหตุซ้ำในอนาคต ขณะเดียวกันไทยต้องเฝ้าระวังการแพร่กระจายของข้อมูลบิดเบือนในโลกออนไลน์ เพราะหากปล่อยให้ข้อมูลผิดแพร่กว้างโดยไม่มีการแก้ไข จะทำให้ภาพลักษณ์ประเทศเสียหาย และอาจกระตุ้นความขัดแย้งระหว่างประชาชนของทั้งสองชาติ ความสงบเรียบร้อยจะถูกสั่นคลอนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่า เหตุการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วไม่ใช่แค่เหตุปะทะสั้นๆ แต่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความเปราะบางชายแดนไทยกัมพูชา ทั้งด้านความจริง ด้านพื้นที่ และด้านการสื่อสาร ที่สำคัญคือทั้งสองฝ่ายต้องตระหนักว่า ความไม่เข้าใจเล็กน้อย อาจกลายเป็นความขัดแย้งใหญ่ได้ หากไม่จัดการอย่างรอบคอบ ตลอดทั้งวันที่ผ่านมา เหตุการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาทำให้เห็นภาพความตึงเครียดที่ยังไม่คลี่คลาย เสียงปืนที่บ้านหนองหญ้าแก้ว และกระแสข่าวจากฝั่งกัมพูชาล้วนสะท้อนความไม่มั่นคง ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งสองประเทศ ฝ่ายไทยยืนยันข้อเท็จจริงอย่างชัดเจนว่าไม่ได้เป็นผู้เปิดฉากยิง และยังคงปฏิบัติตามหลักการป้องกันเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ขณะที่ความพยายามเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ตรงกันทำให้สถานการณ์ซับซ้อนมากขึ้น ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนต่างจับตาดูสถานการณ์อย่างระมัดระวัง เพราะทุกการเคลื่อนไหวมีผลต่อความปลอดภัยของครอบครัวและชุมชน เจ้าหน้าที่ไทยทุกนายยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน และเตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต เราหวังว่าการนำเสนอข่าวทั้งหมดในวันนี้ จะช่วยให้คุณผู้ชมเข้าใจสถานการณ์ชัดเจนขึ้น และติดตามความเคลื่อนไหวได้อย่างรอบด้าน หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม เราจะรายงานให้ทราบโดยเร็วที่สุด ขอเรียนเชิญคุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นในรายการ เพื่อให้เสียงของทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งในการติดตามสถานการณ์สำคัญครั้งนี้ และหากเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ โปรดแบ่งปันให้คนรอบข้างได้รับรู้เพื่อเพิ่มความตื่นตัวและความปลอดภัยแก่ทุกครอบครัว และท้ายที่สุด ขอเชิญติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญจากทุกพื้นที่ เราจะอยู่เคียงข้างคุณผู้ชมในทุกเหตุการณ์ ขอบคุณที่ร่วมรายการ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป